สปอยของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งหนึ่งสี่แปดในตอนนี้มีชื่อตอนว่าโลเนีย ซึ่งหน้าปกตอนนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่ยามาโตะกำลังไปเจอกับคอมาสึซึ่งในตอนนั้นจะได้เห็นเพวันและกุนตีเนี่ยกำลังแอบตามยามาโตะไปอย่างลับๆส่วนเนื้อหาในตอนนี้เราก็จะได้เห็นว่ากุนโกะเธอนั้นกำลังบังคับให้โลเนียซึ่งเป็นหนึ่งในเด็กสาวเผ่าคนยักษ์ที่ถูกจับตัวไป ซึ่งเราจะได้เห็นว่าโลเนียเนี่ยถูกพาไปที่หน้าผาและกุนโกะก็ได้ขู่เหล่าคนยักษ์นะว่าจะฆ่าโลเนียทิ้งซะถ้าเกิดว่าเหล่าคนยักษ์นั้นไม่เชื่อฟังเหล่าอัศวินเทพ ส่วนทางด้านโรบินในปัจจุบันเนี่ยเราจะได้เห็นนะว่าโรบินนั้นปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับใช้พลังผลปีศาจและแขนออกมามากมายโจมตีใส่ซอมเมิร์สและโรบินก็ได้ใช้แขนพวกนั้นเนี่ยโยนซอมเมิร์สออกไปแต่ว่าซอมเมิร์สเขานั้นก็กลับมาได้แล้วก็พยายามฆ่าโรบินซึ่งซอมเมิร์สนั้นใช้หนามในการโจมตีแต่ว่าโรบินที่ถูกซอมเมิร์สนั้นโจมตีนั้นก็เป็นแค่ร่างปลอมและร่างโคลนเท่านั้นเพราะว่าโรบินตัวจริงในตอนนี้เนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปช่วยกลุ่มหมวกฟาง ส่วนทางด้านจารุนเนี่ยเขานั้นก็ได้สั่งคุณครูแองว่าให้เผาโรงเรียนวาระเพื่อช่วยเหล่าเด็กๆซะ ส่วนทางด้านซอมเมอร์ที่เห็นนะว่าโรบินที่ถูกโจมตีนั้นเป็นตัวปลอมเนี่ยเขานั้นก็เลยตามโรบินตัวจริงเพื่อที่จะได้ไปดักหน้าแล้วก็จับเธอไว้ ซึ่งในขณะที่ซอมเมอร์นั้นกำลังโจมตีเนี่ยในตอนนั้นเองกาบันเขานั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับใช้ขวานฟันแขนซอมเมอร์ซึ่งดูเหมือนเหตุการณ์นั้นจะไม่ได้ตั้งใจและขนาดนั้นต่อมันเนี่ยกลับทำให้ซอมเมอร์นั้นมีแผลแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสและที่น่าสนใจนั่นคือซอมเมอร์นั้นไม่สามารถฟื้นฟูร่างกายได้ และหลังจากนั้นเนื้อหานี้ก็ได้ตัดจบพร้อมกับข่าวร้ายที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชงด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของสปอยในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ